ถามว่าพูดถึงเรื่องการสื่อสารสงสัยครับว่าปกติแล้วช่วงที่นักบินไม่ได้ติดต่อกับภาคพื้นหรือคุย operate ระหว่างนักบินในการทำการบินช่วงที่แบบมีเวลาว่างในการบินระยะทางยาวๆเนี่ยนักบินทำอะไรกันครับที่แน่ๆคงหยิบมือถือขึ้นมาเล่นแบบที่เราเห็นคนส่วนใหญ่ทำกันไม่ได้แน่นอนเอ๊ะหรือทำได้ครับก็สำหรับคำถามนี้เนอะถ้าหากว่าตีความ คำถามที่น้องถามเลยอ่ะก็คือว่า นี่ เอาไม่มา โอเค น้องอยากจะถามว่าตอนที่นักบินมีเวลาว่างๆตอนที่บินอยู่บนฟ้าเนี่ยทำอะไรกันบ้างใช่ไหมก็หญิงอ่ะก็สรุปมาให้3อย่างก่อนละกันเนอะอันดับแรกเลยก็คือมันเป็นสิ่งพื้นฐานที่ทุกคนที่ทำงานอ่ะต้องทำการและนักบินก็ต้องทำเหมือนกันนั่นก็คือการกิน คือในงานอื่นๆโดยส่วนใหญ่อ่ะก็จะมีการกำหนดเวลาพักที่แน่นอนใช่ไหมยกตัวอย่างเช่นทำงาน 8 โมงเช้าจนถึงเที่ยงเวลาเที่ยงถึงเวลาบ่ายโมงอ่ะคือเวลาพักกินข้าวแต่งานของนักบินเนี่ยเมื่อเริ่มต้นขึ้นแล้วมันจะไม่มีเวลาพักเลยเวลาที่นักบินจะได้ทำการพักในส่วนนั้นแล้วก็ทำการกินข้าวด้วยอ่ะก็คือตอนที่มีเวลาว่างนั่นเองแล้วนักบินที่มีการในคอกพิท2คนน่ะถ้าหากว่าสลับกันกินข้าวคนละ30นาทีอ่ะรวมๆก็ใช้เวลา1ชั่วโมงกันไปแล้วใช่ไหมนี่คือกิจกรรมที่จำเป็นต้องทำ และกิจกรรมอันดับที่2ที่ทำเวลาที่มีเวลาว่างเนี่ยก็คือ ก่อนจะเฉลยขอไปดูเจ้าสิ่งนี้กันก่อนเนอะที่เขาเรียกกันว่า Safety Pyramid คืองานของนักบินน่ะที่หลายคนอาจจะแบบคิดว่าเอ้ยก็คงจะแบบสบายเพราะว่ามี autopilot ใช้ใช่ไหมแล้วแบบนานๆมีอุบัติเหตุขึ้นครั้งหนึ่งแบบตามข่าวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความเป็นจริงอ่ะรู้ไหมว่าตามหลักการของ Safety Pyramid น่ะการที่เราเห็นว่ามันเกิดการสูญเสียเกิดขึ้น1ครั้งอ่ะมันเกิดจากเจ้า unsafe condition หรือว่า unsafe act หรือว่าการกระทำที่นำไปสู่ความไม่ปลอดภัยได้เนี่ยถึง 300,000 ครั้งเลยทีเดียว แล้วในการทำงานของนักบินน่ะ 300,000 ครั้งนี้นักบินนี่แหละคือคนที่จะต้องไปขัดขวางไม่ให้ unsafe condition หรือว่า unsafe act หรือว่าการกระทำที่มันเป็นอันตรายหรือนำไปสู่อันตรายอ่ะเกิดขึ้นได้ในการบินจริงๆอ่ะมันจะมีอะไรหลายอย่างที่นักบินอ่ะจะต้องทำซึ่งหลายๆครั้งอ่ะมันก็เป็นเรื่องของเชิงเทคนิคไง อย่างถ้าเราพูดถึงอาชีพทางการแพทย์ใช่ไหมอย่างหมอพยาบาลเภสัชอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีศัพท์คำว่าเวรเยือนเกิดขึ้น คำว่าเวรเยินอะก็คือแบบไปเจอเรื่องที่แบบมันต้องแก้ไขกันเยอะๆอะนักบินเองก็เหมือนกันเนอะหลายๆคนอะก็เป็นคนที่มีดวงเยินเหมือนกันก็มีอะไรหลายอย่างอะที่ทำให้ต้องแก้ไขระหว่างทำการบิน ก็อย่างเวลาที่เราบินกันใช่ไหมเรื่องของดวงอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันคนเราแต่ละคนเวลาที่แบบบินต่าง flight ต่าง condition กันอ่ะการที่เราไปเจออะไรก็ตามที่ทำให้เราอ่ะต้องแก้ไขอ่ะมันจะมีไม่เหมือนกันเลยการพูดคุยในส่วนนี้ก็คือข้อที่2ที่ว่าคุยทำความเข้าใจระหว่าง Pilot File แล้วก็ Pilot Monitor อ่ะ นั่นเป็นสิ่งสำคัญมากในการทำการบินเพราะว่า คนที่แบบเป็นนักบินทั้งสองคนน่ะเขาจะแบ่งกันใช่ไหมคนนึงเป็นคนทำการบินที่เรียกว่า Pilot File อีกคนนึงก็คือ Pilot Monitor เวลาที่บินจริงๆคนที่บังคับให้เครื่องบินไปซ้ายไปขวาเพิ่มความเร็วลดความเร็วเพิ่มความสูงลดความสูงหรือแบบอะไรก็ตามอ่ะคือมาจาก Pilot File แต่ทุกอย่างที่ Pilot File ทำ Pilot Monitor ต้องเข้าใจแล้วก็เหมือนกับเชื่อมโยงกันได้อ่ะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีอะไรเกิดขึ้นกับ Pilot File Pilot Monitor เนี่ยต้องเข้าทำการบินได้แทนทันทีเลยฉะนั้น การทำความเข้าใจในส่วนนี้มันก็เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ทำให้พวก unsafe condition หรือว่า unsafe act อ่ะมัน ลดการเกิดขึ้นได้พอลดจากพวกสิ่งนี้อุบัติการหรือว่าอุบัติเหตุอ่ะมันก็จะลดลงด้วยซึ่งการพูดคุยอันเนี้ยมันจะอยู่ใน procedure ในการบินของนักบินเองของนักบินเลยแล้วก็ที่บอกว่า 2.2 คือการคุยส่วนตัวหรือว่า rapport เนี่ยทุกคนคือการที่คนสองคนที่แบบไม่รู้จักกันมาก่อนอะมาทำงานด้วยกันในจุดที่เราต้องเข้าใจกันอะว่าคนนั้นเขาคิดยังไงแบบตามความคิดเขาทำ ตามความคิดเขาทันขณะที่ ทั้งสองคนอะมีประสบการณ์แตกต่างที่มาแตกต่างคนนึงเป็นกัปตันคนนึงเป็น First Officer เนี่ยมันก็ต้องพูดคุยทำความเข้าใจในเรื่องส่วนตัวเพื่อให้เราอะได้เข้าใจใน character ของคนที่เราทำงานด้วยก่อนใช่ไหมในความเป็นจริงที่บินกันอะเวลาโดย พอประมาณเลยแหละก็จะเป็นการคุยเรื่องส่วนตัวกันแต่ว่าการคุยเรื่องส่วนตัวพวกนี้อย่างเช่นถามว่าเรียนจบที่ไหนมาคณะอะไรอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราอะเข้าใจเขาอะมากขึ้นคือทุกคนเชื่อไหมว่า ประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะที่แบบเคยบินกับพี่กัปตันแบบที่มาแตกต่างกันอะอย่างมาจากนักบินทหารอากาศนักบินทหารเรือนักบินทหารบกนักบินตำรวจหรือว่านักบินที่มาจากวิศวะนักบินที่มาจากสายการแพทย์อันเนี้ย คือที่มาของแต่ละคนอ่ะมันจะมี character บางอย่างที่แบบมีความเชื่อมโยงสอดคล้องกันอ่ะ บางครั้งอ่ะพอเราคุยกับพี่กัปตันคนนี้ใช่ไหมว่าพี่กัปตันจบคณะนี้จากมหาวิทยาลัยนี้ หรือว่าเป็นนักบินที่มาจากนักบินของทหารอากาศอย่างเงี้ย คือเราจะสามารถแบบคาดเดา character แบบคร่าวๆได้อะว่าเป็นประมาณไหน พอเราเข้าใจแบบมีการลิงก์ในส่วนนี้กันอะการพูดคุยในส่วนของเนื้องานอะมันก็จะเป็นไปได้อย่างดีขึ้น เขาก็จะเรียกการทำแบบนี้ว่า Crew Resource Management Crew Resource Management การบริหารจัดการใน cockpit อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคือถ้าหากว่าคนที่เคยทำงานส่วนนี้จะเข้าใจว่าการพูดคุยทั้งตกลงทำความเข้าใจในส่วนของการทำงานและส่วนตัวนี้มันจะมีผลมากในการ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการทำการบินอ่ะแต่ว่าถ้าใครไม่เคยทำงานส่วนนี้มาก่อนก็คงจะแบบ เข้าใจยากหน่อย แต่ว่านั่นแหละ อยากจะให้เข้าใจว่าส่วนการพูดคุยเนี้ยมันเป็นสิ่งสำคัญเนอะที่มีผลสืบเนื่องไปถึงเรื่องของความปลอดภัย และเมื่อพูดถึงความปลอดภัยอย่าลืมว่าการที่เราได้รับข่าวหรือเห็นข่าวว่า สักปี2ปีอ่ะถึงจะมีอุบัติเหตุมาได้ครั้งนึงอ่ะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะมันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอ่ะที่คนอื่นอ่ะไม่รู้หรือว่าผู้โดยสารคือผู้โดยสารอ่ะอาจจะไม่รู้เลยนะว่าเอ๊ะมันมีอะไรเกิดขึ้นนะแต่ว่าในความเป็นจริงใน cockpit อ่ะกำลังหัวหมุนกันอยู่ก็ได้ อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเนอะและอย่างที่3เลยสรุปคร่าวๆก็คือสิ่งที่ อันนี้หลายคนน่าจะคาดเดากันได้นั่นก็คือการนอนนั่นเอง การนอนน่ะก็จะมีหลายรูปแบบนะ คือบางครั้งอ่ะมันขึ้นกับเวลาการจัดสรรชั่วโมงบินของนักบินน่ะอาจจะแบบให้นักบินน่ะไปนอนในที่พักนอก cockpit ก็ได้ แต่ว่าบางครั้งอ่ะก็นอนใน cockpit นี่แหละ โดยที่ก็นี่แหละเอนเบาะตรงนี้แล้วก็นอนหลับตา แต่ว่าตอนที่แบบสลับกับนอนแบบเนี้ย คือจากประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะ ไม่เคยหลับสนิทหรอก คือมันเป็นแค่การพักสายตาเฉยๆ แล้วแบบเวลาที่มีเสียงอะไรเกิดขึ้นแบบพี่กัปตันทำอะไรอ่ะ เราก็จะรู้ไปด้วย มันเหมือนกับการพักสายตาแล้วก็ เวลาถึงชั่วโมงที่เรียกว่าการทำงานหลักๆอ่ะ เราก็แบบ refresh ขึ้นมาด้วย อันนี้ก็คือ3อย่างคร่าวๆที่นักบินทำตอนที่มีเวลาว่างๆนะจ๊ะ